และเมื่อทีมงานภาคสนามได้เดินทางขึ้นมาถึงจุดที่สูงที่สุดของภูเขาลูกนี้และเป็นจุดที่พบโครงกระดูก ยิ่งทำให้เกิดข้อสังเกตที่ดูจะผิดปกติวิสัยของหญิงชราวัย เจ็ดสิบสอง ปีที่ขึ้นมาเสียชีวิตอยู่ที่นี่นานนับปีทั้งๆที่ไม่มีเส้นทางที่จะสามารถเดินลงมาและขึ้นมาได้ด้วยกำลังและวัยประกอบกับช่องทางเดิน ซึ่งด้านบนจุดพบเจอโครงกระดูกเป็นหน้าผาสูงชันมากส่วนด้านล่างลงไปไม่มีช่องทางขึ้นมาจุดหน้าผาแห่งนี้ และหากจะขึ้นมาจริงๆก็ต้องใช้ความพยายามอยู่อีกหลายชั่วโมงที่จะขึ้นมาได้สำหรับคนอายุขนาดใหญ่กอง และจุดที่พบเจอโครงกระดูกกลับพบว่ามีร่องรอยของการถูกเพลิงเผาไหม้
จุดไหนที่ว่าเป็นโครงกระดูกที่ว่า
ตรงนี้นะครับ
จะพาไปดูนะ
จะตรงนี้
มันยังไงบ้างเมื่อวานที่มา เห็นสภาพมันเป็นอยู่ยังไงบ้าง
ตอนนี้ตอนที่มาเจอที่แรกนะครับ
ดูนะ
มันก็จะมีพวก ใบไผ่พวกอะไรปก ส่วนหนึ่ง
อืม
แล้วก็จะเป็นแบบรอยไหม้
อ่า
ไฟไหม้อะไรนะครับ ส่วนนี้ก็จะมีไม้ไม้ไผ่ผุๆอะไรคาดอยู่
อืมอืม อืม
กระดูกท่อนขาท่อนหนึ่งจะพาดอยู่ตรงนี้
อืม
แล้วพอส่วนซี่โครงส่วนอะไรจะอยู่ข้างบน
อืม
นะครับ เป็นกองอยู่จุดนี้เลยครับ
ไอ้ตัวนั้นคือ
เป็นเป็นช่วงซี่โครง
อืม
ช่วงแขนช่วง
อืมอืม
ช่วงช่วงแขนช่วงอะไรจะอยู่ข้างในนี้หมด
คือนอนเท้าหันมาทางนี้
อ่าคาดว่านะครับ แล้วก็จะมี กระดูก ส่วนมือส่วนส่วนข้อข้อเท้าอีกอีกอีกข้างหนึ่งจะอยู่ตรงนี้ครับ
อ่า
จะกลุ่มนี้เลย
อ่าแล้วลักษณะ
เป็นกองเลย
คือ ถูก ไหม้ไฟไหม้หรือยังไง
ไฟไหม้ส่วนหนึ่งครับ นะครับก็สังเกตจากต้นไผ่ต้นนี้ปกติเป็นต้นสด
ส่วนไหนคือไฟไหม้ส่วน
นะครับ
อ่า
ไฟมันจะไหม้ส่วนนี้ที่แรง แล้วนี่ก็จะเป็นเปลว
แล้วชิ้นส่วนอื่นเสื้อผ้าเห็นว่า
อ่าก็ไหม้อยู่ตรงจุดหย่อมนี้เลยครับ เสื้อผ้าก็ไหม้หย่อมนี้
มันเหลือเยอะไหมเสื้อผ้าหรือว่าถูกไหม้หมด
ก็เหลือเป็นเศษเศษนะครับ อย่างกางเกงก็เหลือเป็นเศษเศษ เป็นพอเห็นสี เป็นแผ่นไม่ใหญ่ครับ เป็นแบบเวลาไหม้ไหม้แล้วไฟมันดับก่อน
อืม
ประมาณนี้ครับ
มันมีชิ้นส่วนของคางที่ว่าก็บอกมันอยู่ฝั่ง
อ่า ตัว กรามข้างล่างจะเนี่ยครับจะจะอยู่กอไผ่กอนี้ ส่วนกรามจะอยู่นี่
อืมอืม
ตอนนี้จะอยู่ตรงนี้เลย
ไอสิ่งที่มันน่าสงสัยก็คือว่าหนึ่งแกขึ้นมาอยู่นี้ได้ยังไง
ครับ
แล้วถูกเผาแต่ไอส่วนที่กะโหลก อ่ะกลิ้งลงไปอยู่ข้างล่างเนี่ยมันเป็นไปได้ใช่ไหมลุงว่ามันอาจจะเป็นน้ำพัดลงไปเวลาฝนตกใช่ไหม
เป็นไปได้ครับ เพราะว่าน้ำมันเป็นร่องน้ำแถวๆนี้
อ่า
เวลาฝนตกน้ำมันไหลลง
ครับ ครับ เราเคยเจอเคสอย่างนี้ในใน การกู้ภัยจริงๆแล้วเราเจอเคยแบบแบบนี้ป่ะ
ไม่ไม่เคยครับ ไม่เคยเจออย่างนี้
อืม
อันนี้ใช้เวลานานในการค้นหาก็ใช้จำนวนคนเยอะ ใช้จำนวน กู้ภัยหลายหน่วยงาน
อืม
แล้วก็สลับสับเปลี่ยนกันมาหาครับ
อืมอืม
ไม่ใช่ว่าเรามาหาทีเดียว
อืมอืม
แล้วชาวบ้านก็ขึ้นกันแทบทุกวัน ช่วงระยะหนึ่งเดือนที่ที่แกหาย
อืม อืม
ปูพรมขนาดนั้นก็ไม่น่าไม่น่าจะพลาด
ก็จะ อืม
ครับข้างบนนี้ถึงจะไม่มีใครขึ้นมาแต่ข้างล่างที่พบหัวกะโหลกก็เดินกัน ประจำ
อืม
ที่ค้นหา
ก็คือชิ้นส่วนทั้งหมดที่เป็นแกพกมานะฮะ ทั้งตะกร้าด้วยใช่ไหม หูตะกร้า กรรไกรตัดเล็บโทรศัพท์ ก็ก็อยู่ตรงกองกระดูก แล้วก็กุญแจบ้านอยู่ที่กองกระดูกทั้งหมดนะครับแล้วก็บางส่วนก็มีถูกรอยไฟไหม้โทรศัพท์แล้วก็บอกไฟป่ามันมีไฟป่าอยู่บ่อยเหรอครับตรงนี้มันเกิดไฟป่าเหรอปีที่แล้ว
ประจำครับไฟป่า
อ่าแถวนี้แถวนี้มีเหรอ
ครับเกิดขึ้นประจำทุกปีครับไฟป่านะ
อืม อืมอืม
เกิดขึ้นทุกปีแล้วก็หัวปีด้วย
อืมอืมตรงจุดนี้ก็มีไหมไหมฮะ
มีครับ
ถ้าอย่างนี้ทางทีมกู้ภัยประเมินประเมินสภาพอย่างนี้เป็นยังไงในในความรู้สึกจริงๆ
ก็ความเป็นไปได้ของยายอายุเจ็ดสิบสองก็ไม่น่าเชื่อนะครับเพราะเรากำลังดีๆก็ขึ้นมาก็พักหลายรอบครับ
อืม
กว่าจะขึ้นมาถึงนี่ก็ สามสี่ รอบ
อืมอืม
กว่าจะถึง <laughs> แล้วถ้าเกิดว่ายายมาเนี่ยแล้วยายขึ้นจากฝั่งนู้น
อืมอืม
เท่าที่เราเดินกันปีที่แล้ว ฝั่งนู้นก็ค่อนข้างไกลจากนี่จุดนี้ครับ
อืม
เพราะว่าเราค้นหาฝั่งนู้นวันหนึ่งนะครับแล้วอีกวันหนึ่งเราก็มาค้นหาฝั่งนี้
อืม อืม
เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะเดินวันเดียวให้ถึงที่นี่ได้
และจากสภาพที่เห็นว่ามันน่าจะเป็นไฟป่าไหม
ค่อนข้าง ก็ในเขตนี้ไฟป่าค่อนข้างเยอะเห็นชาวบ้านว่านะครับเพราะว่า
อืม
อย่างเห็นกอไผ่อื่นๆนะครับ แถวกกแถวอะไรก็ยังมีไฟลวกอยู่เหมือนกัน
อืมอืมอืม
ยังมีไฟลวกเหมือนกันก็คาด
อืม
ชาวบ้านแถวนี้ก็ว่าเป็นเหมือนไฟป่า
อืมแต่ลักษณะที่เกิดเหตุที่เราเห็นมัน ต่างจาก
ก็ คือจุดนี้อาจจะมีเชื้อเพลิงเยอะกว่าหรือเปล่า
อืม
ไฟมันเลยลุกแรงขึ้นกว่าจุดอื่น
อืมอืม
อันนี้ก็ก็ก็คาดเดาไม่ได้ครับ
อืมอืม
เพราะว่าตรงนี้อาจจะมีเสื้อผ้า
อืม
ของยายด้วยบวกกับใบไผ่
อืม
ใบไม้
อืมอืม
ไฟมันก็เลยแรงกว่าทุกจุด
เบิ่งได้ดิ
อืม
แต่บนลิ้นมาใส่อย่างน้อย
เพราะว่า จุดอื่นที่มีใบไผ่ใบอะไรก็
งามเลย
มันก็จะลวกเฉพาะ ผิวๆไม้ไผ่แต่อันนี้มันไหม้ตรงนั้นก็คือว่ามีมีเสื้อผ้ายายด้วยมั้งครับ
อืม
ใส่กระเตะไว้มัน
คาดว่า
จากปากคำของทีมชุดค้นหาต่างก็ยังมีข้อสงสัยต่อการเสียชีวิตของยายกองพลภักดี แต่ก็ไม่สามารถทำอะไรได้มากไปกว่าการนำโครงกระดูกของยายกองกลับบ้านไปให้ญาติได้ทำการประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปเท่านั้น
กระดูกส่วนหนึ่งของยายนะครับทางเจ้าที่ กู้ภัยนะครับแล้วก็ทีมญาติที่มาเก็บกระดูกนะฮะก็จะนำไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านนะครับ ซึ่งอยู่ด้านล่างนะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งก็คงจะต้อง นำไปในเรื่องของการพิสูจน์เรื่องของ ดี เอ็น เอ นะครับเพื่อที่จะรับรองว่าโครงกระดูกที่ เก็บไปเนี่ยเป็นยายที่แท้จริงนะครับ ซึ่งอาจจะต้องรอในเรื่องของรูปคดีอีก ประมาณเดือนถึงสองเดือนนะครับหรือจะทราบผล ดี เอ็น เอ นะครับว่าชัดเจนขนาดไหน ซึ่งตอนนี้ทางด้าน ญาติๆได้นำโครงกระดูกของยายไปบำเพ็ญกุศลอยู่ที่บ้านนะครับ ซึ่งคาดว่าจะ ตั้ง การบำเพ็ญกุศลเนี่ยประมาณสามวันนะครับ อ๋อนี่มีมีฟันด้วยพี่ก่อน เจออยู่ใช่ไหม อ๋อ อืมอืมอืม
จากข้อสงสัยต่างๆมากมายในทางรูปคดี ทางทีมงานภาคสนามจึงตัดสินใจเดินทางเข้าพบกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ เพื่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมต่อคดีของยายกอง และการดำเนินการทางกฎหมาย หลังพบเจอโครงกระดูกของยายกอง ที่สถานีตำรวจภูธรหนองบัวแดง เพื่อความชัดเจนอีกครั้ง
อันนี้ก็หมายถึงว่าเป็นเป็นกระบวนการของของการที่จะพิสูจน์ว่าใช่ยายกองหรือเปล่าหรือว่า
ใช่ใช่ใช่
ใช่
นอกเหนือจากนั้นก็คือเป็นการสำรวจสรุป
หนึ่งใช่ยายกองไหมสอง
คดีละ
ตายเพราะอะไร
มีสาเหตุการตาย
อ่า
สาเหตุการตายนี่มันจะพูดยากอยู่นะผมว่าเพราะว่าลักษณะถ้าหล่นลงมาจากข้างบนก็กระแทกเหมือนกันใช่ไหม
ฮะ
หรือถ้าคนทำร้ายแกอย่างนี้ก็เป็นการกระแทกเหมือนกัน
ครับ
ก็ดูตามวัตถุอะไรแล้วก็
น่าเชื่อว่าใช่
ของแก
ครับ
ใช่ตัวแกแหละ
แน่นอนครับ แต่ว่าถ้าตามเราก็ต้องเอาตามเราวิชาการแล้วเนาะถ้าเอาตามชาวบ้านก็คือจบแล้วล่ะ
เพราะญาติเขาก็เชื่อว่าเป็นแก
เป็นครับเป็น
แต่เบื้องต้นนี่มีข้อสงสัยอื่นไหมฮะ
ตอนนี้ตอนนี้ยังยังไม่เจอข้อสงสัยอะไรเพียงแต่ว่ามันที่ทางพนักงานสอบสวนเข้าไปดูเนี่ย
ครับ
มันรอยกะโหลกมันมีรอยร้าวเล็กน้อยเนี่ยก็เลยเพื่อให้มันชัดเจนไปนะครับเลยให้ทางนิติเวชเขาตรวจดูด้วย
ครับ ครับ ครับ
เพื่อที่จะรู้ว่าสาเหตุการตายเพราะอะไร สาเหตุการตายตอนนี้ยังยังสันนิษฐาน ไปต่างๆนานานะครับ ส่วนใหญ่ก็จะมีแนวโน้มไปเรื่องของการเป็นลมแล้วก็ตกลงมาจากหน้าผา
ครับ
ครับดังนั้นเพื่อเพื่อให้ชัดเจนอีกทีก็ให้นิติเวชเขาดูตรงกะโหลกเลยเพราะว่ามันจะมีร่องรอยเล็กน้อยเกี่ยวกับเรื่องของการร้าวอะร้าวเพราะอะไร
ขณะที่ลูกสาวยายกองค่อนข้างเชื่อมั่นว่าเป็นโครงกระดูกแม่ของตนเองอย่างแน่นอน และแม้จะมีข้อกังขาในใจต่อการเสียชีวิตของยายกองผู้เป็นแม่ก็ตาม ก็คงจะปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ฝ่ายกฎหมายบ้านเมืองดำเนินการต่อไป แค่นี้ตนและญาติๆก็ดีใจแล้วที่ท้ายที่สุดได้เจอแม่อีกครั้ง แม้จะกลายเป็นเพียงโครงกระดูกก็ตาม
ตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ยอมรับว่าคือแม่ ทางบ้านก็ยอมรับว่าเป็นแม่ใช่ไหมทีนี้เจ้าหน้าที่ก็ต้องทำไปตามหน้าที่เขา เขาบอกว่าถ้าไม่ไปตรวจก็ไม่ได้ออกใบอะไรให้ ใบมรณภาพใบอะไรก็ออกให้ไม่ได้ ทีนี้น้องสาวว่า เจ้าหน้าที่ที่จังหวัด เจ้าหน้าที่
ครับ
ที่กรุงเทพ
ครับ
ก็ไม่ยอม เขาบอกว่าจะหาคนผิดมาลงโทษ แต่ว่าพวกเราก็ กลัวเป็นไม่มีตังค์เนาะไปวิ่งเรื่องนั้นเรื่องนี้แล้วก็ก็กลัวเป็นอันตรายด้วยเนาะ
อา ๆ
ก็เลยไม่รู้จะทำยังไง ก็เลยว่าเรื่องนั้นก็แล้วแต่เจ้าหน้าที่เนาะ ก็เห็นแม่ก็ดีใจแล้วใช่ไหมล่ะ ก็อยากบอกว่า ขอบคุณมากๆ ขอบคุณทุกคนที่มาหาที่มาช่วยแม่ แล้วเจอแล้วเขาก็อยากมาเห็นเนาะว่าแม่จะหายไปอยู่สภาพยังไง เขาก็อยากมาเห็นว่าสภาพที่แม่อยู่ ที่เจอแม่สภาพที่อยู่เป็นยังไง
ครับนี่คือสภาพของของทางด้านของคุณยายกองที่หายไปหนึ่งปีนะซึ่งที่ทางด้านของเจ้าที่ กู้ภัยไปเอาลงมาจากเขานะก็ อยู่ในสภาพพวกนี้ฮะตอนนี้เขาเอามาเก็บไว้ที่บ้านนะก็จะทำพิธี ยังคิดเป็นเรื่อง ฆาตกรรมอยู่ไหม
ครับก็ยังคิดอยู่
อืม คือเขาคุยกันยังไงบ้างอะญาติพี่น้องแล้วก็ชาวบ้าน
ญาติพี่น้องตอนนี้คือว่าไอ้ได้ไอ้นี่ก็ไอ้ แค่ว่าขอทำบุญแต่ว่าไอ้จะให้ไปถอนคดีที่ว่าก็ไม่ถอนนะครับคือให้เจ้าหน้าที่
อืมอืม
ดำเนินการไป แต่ทางญาติว่าจะไม่ถอน
อืมก็คือแจ้งความไว้ตอนนั้นที่หาย
ครับผม แจ้งความไว้แล้วก็ ไอ้ร้อยเวรที่รับแจ้งความย้าย แล้วก็ไปแจ้งความ
อ่า
ต่ออีก วันศุกร์มั้งแล้วก็อีกสองวันมันก็มาเจอ โครงกระดูกยาย
ทำไมเลยเขาให้ไปแจ้งใหม่หรือยังไง
แม่ครับก็ไปถามดูครับวันที่ครบไอ้ปีแก
อืม
ก็ไปถามเขาบอกอ้าวรองสมเกียรติย้ายไปแล้ว
อืม
ผมเพิ่งมาใหม่เดี๋ยวยังไม่รู้อะไรเดี๋ยวผม ขอไอ้ค้นดูใหม่นะ
อืมอืม
เดี๋ยวผมจะทำให้ใหม่แกบอกแค่
อ่าแล้วก็มาเจอ
ครับ
หนึ่งปีนี่คือเรื่องอาถรรพ์อะไรต่างๆยังมองอยู่ไหมชาวบ้านยังมองอยู่
ไม่ ยังมอง ยังมอง ชาวบ้านทุกคนเขาก็แกโดนฆ่าโดนฆ่าอย่างนี้
นับเวลาตั้งแต่ยายกองได้สูญหายไปนะครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จนถึงวันนี้นะครับได้พบเจอร่างยายกองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งในขณะนี้ทางญาติของ ผู้เสียชีวิตนะครับได้ทำการบำเพ็ญกุศลอยู่ที่บ้านนะครับแต่ว่าในเรื่องของคดีต่างๆนะครับในเรื่องของปมการเสียชีวิตของยายกองนั้นจะเป็นอย่างไรก็คงจะต้องปล่อยให้ทางด้านของ ด้านกฎหมายนะครับได้ดำเนินการต่อไปครับ
การหายตัวไปนานกว่าหนึ่งปีของยายกองพรหมภักดีนะคะและการเจอในครั้งนี้ก็เหลือเพียงร่างไร้วิญญาณเหลือเพียงโครงกระดูกเท่านั้นแต่ญาติญาติและลูกหลานก็ดีใจแล้วค่ะและไม่ติดใจในสาเหตุการเสียชีวิตนะคะแต่ในทางรูปคดีค่ะก็เป็นที่สงสัยกันนะคะโดยเฉพาะชาวบ้านว่าทำไมหญิงชราวัยเจ็ดสิบสองปีจึงเดินขึ้นไปเสียชีวิตบนหน้าผาสูงชันขนาดนั้นได้นะคะก็ต้องฝากให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะคะไขปริศนาการเสียชีวิตของยายกองในครั้งนี้ต่อไปค่ะ
ช่วงหน้าพบกับ แมวเคราะห์ร้าย
แจ้งว่ามีแมวตกจากที่สูง
เหล็กแทงทะลุขา
รถอุปกรณ์เพื่อที่จะมาตัดเอารั้วเหล็กออกจากจากตัวแมวนะครับ
ชีวิตต่างสายพันธุ์